สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง ห้องน้ำแตกกัน เย่เย่ไปดูกันเลย เฮ้ยหิวน้ำจังเลยอะเอ้ย นี่ก็ก่อนจะเริ่มเรียนสินะเอ้ย ชวนใครไปดีล่ะ กินน้ำ นี่ยายมินนี่ ว่ายังไงจ๊ะยายฟ้าใส มีอะไรไม่ทราบ จะมาขอลอกการบ้านเหรอฉันไม่ให้ลอกนะจ๊ะ โอ๊ยถ้าขอฉันก็ขอตั้งแต่เมื่อคืนแล้วป่ะเอาแล้วมีอะไรล่ะ ไปกินน้ำกันเถอะ เร็วๆเนี่ยฉันหิวน้ำมากเนี่ย เจ็บคอด้วยเสียงแหบอะ <coughs> เอาไปก็ไปฉันก็หิวน้ำอยู่พอดีเลย โอเคโอเค เฮ้ย จะไปไหนกันน่ะ ฉันจะไปกินน้ำกับมินนี่อ่ะ อ๋อ ฉันไปด้วยได้ปะ เธอจะไปด้วยเหรอ ใช่ โอเคโอเค ไปก็ไป เฮ้ย ฉันขอไปด้วยดิ หิวน้ำเหมือนกัน อ๋อโอเคโอเค ไปไปไปกันหมดเลยนี่แหละ นี่เดี๋ยวสิ ฟ้าใส ฉันขอไปด้วยนะ ฉันก็หิวน้ำเหมือนกันน่ะ ได้ได้ได้ไปไปไป เฮ้ย ฉันขอไปด้วยคนดิ เออมามามาไปไปไปใครจะไปก็ลุกยืนขึ้นแล้วกัน โอ้โห แค่จะไปกินน้ำไปกันครึ่งห้องละอ่ะไปก็ไป จ้า ก็ฉันหิวน้ำนี่นา ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ ไป จะไปก็ไป โอ้ย ไปไปไปกดน้ำเลย อะไรวะน่ะ ไปกินน้ำหรือไปโดดเรียนกันนะทำไมไปกันหลายคนจริงๆ เออใช่ใช่ใช่โอ้อะไรวะน่ะ สดชื่น สดชื่นจริงๆ เฮ้ยหิวน้ำตั้งนานได้กินละ มีความสุขจังเลยเดี๋ยวไปเรียนกันก่อนดีกว่า ไปไปไปนี่ไง ได้เวลาเข้าเรียนแล้วแหละ ไปไปเร็วเร็วเร็ว อ้าวนักเรียนทำงานให้เสร็จก่อนนะคะแล้วจะไปไหนก็เชิญเลยค่ะ พักเที่ยงแล้ว อ้อไวจังเลย ต้องเคลียร์งานให้เสร็จ เอ้า นี่อย่าบอกนะว่าพวกเธอก็ยังทำงานไม่เสร็จก็เลยยังอยู่อยู่อ่ะ ก็ใช่อะสิ สองวิชานี้ยังทำไม่เสร็จเลย เดี๋ยวทำให้เสร็จทีเดียวแล้วค่อยไปดีกว่า โอเคโอเค เฮ้ย ข้อนี้ตอบอะไรเนี่ยคิดไม่ออกอยากทำเป็นการบ้านจัง แต่ครูบอกให้ทำให้เสร็จเลย ปวดฉี่อ่ะ เฮ้ยฉันก็ปวดเหมือนกันน่ะ อ่ะไปงั้นเราไปกันเลยดีกว่า อย่าบอกนะว่าปวดกันทั้งห้องเลย ไม่ไม่ฉันไม่ปวดฉันไม่ปวด แต่พวกเราปวด ใครปวดก็ตามฉันมาละกัน ไปไปไป เอานี่พวกเธอโอ้โห จะไปไหนกันอีกล่ะ ก็ไปฉี่นะสิปวดฉี่ เออไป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 เถอะ ไปไปไปกันทุกคน โอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ยปวดฉี่มากเลย ไปไปไปเดี๋ยวเข้าคนละห้องละกัน อันนี้ห้องน้ำชายตกใจหมดเลยเกือบเข้าผิดแล้วปวดฉี่จนมึนไปหมดแล้วเนี่ยไปไปเอ้าห้องน้ำเสียห้องนึงอ่ะ งั้นก็เหลือ2ห้องสุดท้ายนี่แหละไปไปไป เดี๋ยวฉันเข้าห้องนี้ดีกว่าปวดไม่ไหว เฮ้ย ฉันไม่เข้าแล้ว อะไรมีอะไร โอ๊ยภาพปิดตาเลยขี้ลอยตะป่องตะป่องอยู่ในส้วมเนี่ยฮะจริงเหรอโอ้โหทำไมเขาไม่กดวะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันห้องน้ำนี้เสียเข้าไม่ได้งั้นเหลือห้องสุดท้ายต้องแบ่งกันเข้าแล้วล่ะโอ้โห ก้อนใหญ่มาก ไงไปเถอะมามามา โอ้โหอันนี้ก็ฉี่เหลืองอ๋อยเลยโอ้ยสงสัยเราต้องไปเข้าข้างบนกันหมด6คนเลยแหละโอ้โห ปาปาปามันจะหกได้ยังไงกันไม่รวมเธอหรือไง ว่ะลืมนับตัวเองก็ต้อง7สิเนาะไปไปไปเร็วเร็วเร็ว โอ้ยหลบฉันสิฉันจะขึ้นไปห้องน้ำข้างบนโอเคโอเค เห็นทั้งขี้เห็นทั้งฉี่จะอ้วก ใช่ไงไปไปไป ทำไม เขาไม่กดชักโครกกันเนี่ยจะได้มีห้องน้ำเข้าโอ้ยแล้วจะเปิดไปดูอีกทำไมเล่าข้าปิดตาเลยนะเนี่ยก็ใช่อะสิ โอ้ยเกือบตายเห็นภาพเมื่อกี้แล้วจะอ้วกใช่ใช่ใช่ปาปาปาขึ้นข้างบนกัน ต้องเหนื่อยขึ้นข้างบนเนี่ย ปาปาปา ดีเนี่ยมีห้องน้ำตั้ง3ชั้น ใช่ปะไปกันห้องนี้เอ้ยตายแล้วอะไรอีกล่ะขี้กองอยู่ที่พื้นเลย จริงเหรอ ใช่อะดิ โอ้ยแย่แล้วโอ้ยปะปะเดี๋ยวดูห้องนี้ก่อนดีกว่า เอ้ยมีคนฉี่นี่พวกเธอเปิดทำไมเนี่ยเอาแล้วเธอไม่ล็อกล่ะ เอาฉันลืมล็อกฉันขี้อยู่ ว่าจะอ้วกไม่ไหวแล้ว งั้นก็ต้องห้องสุดท้ายแล้วล่ะ ห้องสุดท้ายจะเจออะไรอีกไหมเนี่ยไปก่อนเร็วๆปวดฉี่ฉี่จะแตกอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยจะอ้วกด้วย ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรด้วยเนี่ยวันนี้ ไปดูก่อน โอเคห้องนี้ไม่มีอะไรเข้ามาเลยอุ้ยฉันขอฉี่ก่อนฉันขอฉี่ก่อนไม่ฉันปวดเฮ้ยเข้าทีละคนดิเดี๋ยวห้องน้ำก็แตกกันพอดีโอ้โห มากัน7คนให้เข้าห้องเดียวเนี่ยนะโอ้ยตายตายไม่เอาอ่ะเข้าไปทีเดียวนี่แหละโอ้ใช่ใช่เอาจะมาก็มา อุ้ยมันอึดอัดหายใจไม่ออกเลยเนี่ยใช่นึกว่าอยู่ตลาดอะไรอ่ะดูอึดอัดไม่ไหวแล้วเอ้ยห้องน้ำจะแตกแล้วมันจะถล่มแล้ว ตายแล้วรีบอ อกสิเดี๋ยวก็ต้องจ่ายค่าเสียหายหรอกเร็วๆออกออกออกไม่ได้ติดเอ้าแย่แล้วช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วยหนูติดอยู่ในห้องน้ำกับเพื่อนๆหลบสิหลบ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 ไม่ได้เดี๋ยวฉันตกส้วมเอ้าห้องน้ำจะแตกแล้วเนี่ยเร็วๆโอ๊ยอึดอัดแน่นเกินไป โอ้โหวันนี้ต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยเต็มห้องน้ำเลยเนี่ยดูดิประตูหายไปแล้วน่ะ เออใช่มันพลิกไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ยเออนั่นน่ะดิปกติประตูห้องน้ำนี่โคตรแข็งแรงเลยนะโอ้โห สงสัยจะต้องไปขึ้นชั้น3ทีเดียวกัน3คนอีกแล้วล่ะหวังว่าจะไม่เจออะไรอีกนะโอ้โหข้าวก็ยังไม่ได้กินยังต้องมาเจออะไรที่น่าอ้วกแตกอย่างนี้อีกโอ้ยไม่กินข้าวแล้วได้ไหมเนี่ยโอ้ยจะอ้วกเจอแต่ละอย่าง จริงโดยเฉพาะขี้ที่กองอยู่ที่พื้นนั้นน่ะเฮ้ยอย่าพูดถึงดินี่มันเที่ยงแล้วนะเดี๋ยวเราต้องไปกินข้าวอีกนายจะพูดถึงทำไมล่ะ เออใช่ใช่หุบปากไว้นะโทนี่ไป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 ขึ้นข้างบนนู่นเออไปหวังว่าจะไม่เจออีกนะสาธุขอให้มาเจอ ล้างหน้าดีกว่า โอ้มัวแต่ยืนคุยอยู่นั่นแหละปวดฉี่ฉี่จะแตกอยู่แล้วไม่กล้าฉี่ห้องที่มีขี้ อ้าตายแล้ว เกือบเข้าผิดอีกแล้วเออใช่เอ๊ะแอปเปิลมาจากไหนอะ อะไร ขอให้เข้าไปไม่เจออะไรอีกนะงั้นขอห้องนี้ห้องแรกเลยละกัน โอ้โหนี่มันสวนอะไรเนี่ยสวนผลไม้ไงดูโหทั้งแอปเปิลมะเขือเทศแตงโมมาอยู่ในห้องน้ำได้ยังไงกันห้องนี้ก็ได้ห้องนี้แตงโม3ลูกไม่เอาเออตายตายตายพอดี ไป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  สงสัยจะเหลือห้องสุดท้ายแล้วล่ะเดี๋ยวอยากเข้ากันทีเดียวอีกนะเดี๋ยวมันจะถล่มกันน่ะเออใช่ต้องเข้าทีละคนแล้วแหละเอออยู่ข้างนอกกันก่อนเข้าทีละคนเออ โล่งเร็วๆใครต่อไปก็ใครอยากเข้าต่อไปก็เชิญ เร็วๆเร็วๆก่อนที่พวกเธอจะฉี่แตกให้ฉันเห็นอีกนะโอ้ยโอ้โหไม่ทันแล้วว่า อะอย่าบอกนะว่าใช่ฉันฉี่แตกแล้ว โอ้ยไม่ไหว นั่นไง จะเป็นลมโอ้ย ทำไมต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยวันนี้เจอทั้งขี้กองที่พื้นเจอทั้งขี้ที่ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องในส้วมแล้วก็เจอฉี่ในห้องน้ำแล้วก็เจอห้องน้ำเสียโอ้โหแล้วก็ยังมาเจอเพื่อนฉี่แตกอีก วันนี้นี่มันวันซวยของพวกเราจริงๆเลยเออใช่ ฉันหายปวดฉี่แล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่าเธอก็ฉี่แตกเหมือนกันเปล่าทำไมอ่ะ ฉันเห็นพวกเธอทำอะไรน่าอ้วก ฉันก็ไม่ไหวไม่กล้าฉี่แล้วอะ เออเออไม่ฉี่ก็ไม่ฉี่ไปกินข้าวเหอะโอ้ยจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ย อย่าคิดถึงเรื่องนั้นเวลาตอนกินข้าวแล้วกัน ถ้ามีใครสักคนหนึ่งอ้วก พวกเราก็จะอ้วกตามไปด้วย ใช่ใช่ไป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 กินข้าวกัน เออเออโอเคโอเคเฮ้ย อ่ะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว แล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว